นูใหม่ มีใช่ไหม มันจะเป็นเมนูเกี่ยวกับยังไง มีอยู่แล้วหรือว่าเป็นเมนูใหม่
คือมันเป็นเมนูโบราณนะคะ
อ๋อ
ที่ว่า
เป็นมนุษย์หินแต่โบราณ
ใช่
ไอศครีมเนสเล่รสชาติยอดฮิตต้องมีติดร้านโทรเลย หนึ่งหนึ่งหกสอง ปัญญา ห้า ดาว
ซัมเมอร์นี้ถูกจริงที่บิ๊กซีซัมซุงเครื่องปรับอากาศเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อฮาตาริพัดลมเพียง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด บาท และรับบิ๊กพอยต์อีก ห้า เท่า เพื่อฉีดน้ำปั๊มลมราคาเดียว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ถึง เก้า เมษายนนี้ช็อปดับร้อนกันที่บิ๊กซี
จุดด่างดำดูจาง ปรับผิวดูสว่างใส
L'Oreal Paris พลังช่วยจัดการจุดด่างดำคูณสอง เมลาซิลเซรั่มและ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จุดด่างดำที่ทดสอบดูจางลง ใหม่ Glycolic Bright จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
ป๋องนี้อร่อยตรงสเปค
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอ
เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปค ลองเลย
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบ take ได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
ว้าว
ยูโร
ช็อกโก้
ช็อกโกพาย
ยูโรยูโรช็อกโกช็อกโกพายยูโรยูโร
พายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต ยูโร
ปัญหาเกษตรกรไทย ดินปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ผลผลิตแย่ ปลูกแล้วออกดอกออกผลไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการ
ดินดีต้นดีครับเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพของพืช มีส่วนช่วยในการบำรุงต้น บำรุงใบ บำรุงดอก และก็บำรุงผล ดินดีต้นดีใช้ง่ายนะครับ เพียงแค่ผสมกับน้ำใช้ได้ทั้งพืชผักไม้ผลและพืชไร่ ฉีดได้ทั้งดินทั้งต้นทั้งดอกทั้งใบครับ ฉีดบริเวณดินช่วยทำให้ดินร่วนซุย เตรียมพร้อมเพื่อการเพาะปลูก ฉีดต้นเพื่อช่วยให้พืชเติบโต ต้นใหญ่ต้นดูแข็งแรง ฉีดใบเพื่อให้ใบเขียว ใบใหญ่ ฉีดดอกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ลูกดกผลสวย
กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อดินดี ต้นดี สูตร A สูตร B หนึ่ง ลิตร สอง ขวด แถมฟรี ดินดี ต้นดี สูตร A สูตร B หนึ่ง ลิตร อีก สอง ขวด จากราคาปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท เราให้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทรมาที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอที่เห็นได้เลย
ก็ธรรมดาข้าวเวลาปลูกอ่ะมันก็เหมือนเหมือนกัน แต่เวลาเราที่ดินดีต้นดีไปแล้วเนี่ยข้าวเราก็ต้นสวยต้นใหญ่
ใช้แล้วเรารู้สึกว่าต้นพริกเราสมบูรณ์และแข็งแรงดีนะคะ ดอกพริกเราจะดกดีอะค่ะลดต้นทุนอะค่ะผลผลิตเราก็ดีขึ้นค่าใช้จ่ายในการทำพริกก็ save ลงมาได้เยอะอะค่ะ
กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อดินดี ต้นดี สูตร A สูตร B หนึ่ง ลิตร สอง ขวด แถมฟรี ดินดี ต้นดี สูตร A สูตร B หนึ่ง ลิตร อีก สอง ขวด จากราคาปกติ สอง พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ทั้งหมดนี้เราให้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทรมาที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอที่เห็นได้เลย โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของแท้ต้องที่ ที วี Direct
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
เหงื่อออก ก็หอมนาน ด้วยไฮยีนชนะกลิ่นเหม็น พิสูจน์เลย
สดและซาฟินและเคี้ยวหม่ำและกัดจัดโค้กซีโร่สดและซาฟินและเคี้ยวหม่ำและกัดจัดโค้กซีโร่
กะเพราเมื่อไหร่ต้องจัดโค้กซีโร่
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวียซูเปอร์ซีพลัสสูตรใหม่ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์ซีพลัสนีเวีย is for skin
ที่หนึ่งของเกมโคเวแซ่บเลย โคเว
ปัญญา ห้า ดาว ครอบครัว World Gas พร้อมสืบทอดมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อคุณทุกคน World Gas เมนูเซอร์ไพรส์ร้าน
กินกันอยู่แล้ว
ทำกินกันเป็นพื้นบ้านอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ไม่มีที่ร้าน
ค่ะ
แปลว่าจะเอากลับมา
ใช่ค่ะหนูจะเอากลับมา
โอ้แปลว่าร้านจะสมบูรณ์ขึ้นไปนะ
เอาล่ะ
ปัญญา ห้า ดาว
กุ้งคู่ช่วยอะไรคุณได้บ้าง กุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอก แก้แมลงสัตว์กัดต่อย แก้อาการคัน เคล็ดขัดยอก แมลงสัตว์กัดต่อย อาการคัน นึกถึงน้ำมันตรา กุ้งคู่
โชกุบุสึครีมอาบน้ำยอดขายอันดับ หนึ่งถึงสาม ปีซ้อน เพราะผิวคุณคือที่หนึ่ง
นี่คือขุมพลัง จี ดี Super Power ที่มาพร้อมกับหัวฉีด ไอ อาร์ ที่ใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแรง
เหลือๆ
ประหยัดอะเหลือๆแรงเหลือๆประหยัดเหลือๆต้องขุมพลัง จี ดี Super Power เท่านั้นรับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ครับ คุณแม่ใช้นิดเดียวเซอร์ไพรส์มาก ฟองมาเต็มปากเลย ปากสะอาดสุดๆ ใช้ก็ง่ายรสก็ดี ผมใช้กล่องสีชมพูครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ปากสะอาดจริงๆนะครับ นี่
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดรังแค
Hello น้ำแข็งใส Hello นมชมพู Hello โฟอีฟ Hello โฟ
ผสมใส่อะไรก็อร่อย
ตัวเองกินข้าวยังครับ
กำลังจะกินสี่ขาบครับเหลือโควต้ามื้อเย็นอีกสองขาบ
นับขาบคือการนับคาร์โบไฮเดรตอยากรู้ว่าคุณกินได้กี่ขาบต่อวันสแกนเลยนับขาบลดโรค เอ็น ซี ดี ได้
อายุเหรอ ให้ผิวชมเป็นคำตอบ ใหม่ L'Oreal Revitalift Facial Cream Clinical Grade Pro Retinol Dipeptide และวิตามิน ซี จี ผ่านการทดสอบทางคลินิก ช่วยลดเลือนริ้วรอยที่ แปด จุดสำคัญ ความรู้สึกอ่อนเยาว์ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยเวลา ใหม่ L'Oreal Revitalift Facial Cream
เพราะเราคู่ควร
ทำไมไม่มาซ่อมเครื่องกรองน้ำสักที
แล้วทำไมไม่ซื้อที่บ้านกรองน้ำล่ะ
หลังการขายบริการดีไม่มีหนีไม่มีทิ้ง
ซื้อเครื่องกรองน้ำต้องบ้านกรองน้ำ
คันจากเชื้อราคันต้องคาคาอะไรอ่ะ
คาตูนไง
ไม่ใช่คาบองเพชรต่างหาก
โอ้ยคาเนสเทนโอดีครับพี่ใช้ทาวันละหนึ่งครั้งฆ่าเชื้อราลดคันต้านการอักเสบเพราะมีตัวยาไบโฟนาโซลคันต้องคาคาเนสเทนโอดี
อย่าแค่ทำความสะอาด ต้องเคลียร์ผิวด้วย Nivea Acne Care Micellar ด้วยสารสกัดจากแมกโนเลีย ลบเมคอัพหมดจดช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว รู้สึกผิวดูใสไกลสิวใน เจ็ด วัน Nivea is for skin
ต้องเติมความสะอาด ตาหน่อยป่ะ ตื่นมาแต่เช้าเรียนไม่มีพักการก็ต้องเริ่มต้อง save โลกทั้งใบแลนตาหน่อยป่ะ Don't you wanna
โชกุบุสึครีมอาบน้ำยอดขายอันดับ หนึ่งถึงสาม ปีซ้อน เพราะผิวคุณคือที่หนึ่ง
โชกุบุสึ
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุข ลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ โฟร์โมส โอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง ซี และกอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ โฟร์โมส โอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส
ปิดผมขาวจะได้ผมเสีย แบบเนี้ยเบลไม่โอเค
ต้องครีมย้อมผมกล้าแข็ง
ปัญญาห้าดาว น้ำมันพืชลีลาคุณค่าดีๆจากสวนร้อยเปอร์เซ็นต์ ยาเป่าคอซานจินซีกว่าส่วนผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลในปากและลิ้น เมนูต้องจัดอาหารพื้นบ้านบางละมุงชลบุรีแท้ๆที่รังสรรค์ทุกเมนูจากวัตถุดิบพื้นถิ่นเมนูใหม่ของร้านจะเป็นเมนูอะไรห้ามพลาดช่วงหน้า ปัญญาห้าดาว
เฮ้ยผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่าผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ไม่ว่าจะเป็นคนขับ เหยื่อที่ถูกชน หรือต้องเสียคนรัก ต่างก็เจ็บปวดทุกคน save ชีวิตหยุดขับเร็วกับโตโยต้าถนนสีขาว
แบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งดีโดด้วยเทคโนโลยีการผลิตระดับพันล้าน
ดีโดอโลฮาสดชื่นรับ summer fresh สับสับดีโดสับปะรดชามระเบิดระเบ้อดีโดสตรอเบอรี่ summer นี้ดีโดเลย
อย่าแค่ทำความสะอาด ต้องเคลียร์ผิวด้วย Nivea Acne Care Micellar ด้วยสารสกัดจากแมกโนเลีย ลบเมคอัพหมดจดช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว รู้สึกผิวดูใสไกลสิวใน เจ็ด วัน Nivea is for skin
เหงื่อออก ก็หอมนาน ด้วยไฮยีนชนะกลิ่นเหม็น พิสูจน์เลย
การก้าวสู่ความสำเร็จไม่ยากเท่ารักษาไว้ ผมต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากส่วนผสม สิบเจ็ด ชนิด ใส่ใจตัวเองง่ายๆในทุกวัน Gold Double Cap
ประสบการณ์ใหม่ของสบู่สมุนไพร เพื่อผิวดูฉ่ำน้ำจากอิงออน สบู่อิงออน สูตรมะขามไฮยา วิตามินซี สารสกัดจากธรรมชาติ ผสานคุณค่าไฮยาลูรอน เพื่อผิวสวย สวยจริง อิงออน
พูดสิ แม่
การเรียนรู้เล็กๆของลูก ยิ่งใหญ่เสมอ แม่ให้ทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ แม่ แล้วเลือกเสริมเขาทุกวันด้วย ใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
น้ำมะนาวเย็นๆมาแล้วจ้า อันนั้นแน่ เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วยสามพลังช่วยปกป้องฟัน หนึ่ง ช่วยลดการเสียวฟัน สอง ช่วยป้องกันฟันผุ สาม ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น
ช่วยลดเสียวฟันได้ ไม่ต้องแปลบอีก
ครบคุ้มด้วยสามพลัง ใช้ได้ทุกวัน Sensodyne Multi Care ลองเลย
ร้อนแบบเนี้ยต้องสู้ด้วยแป้งเย็นโปรเทคไอซี่คูลเย็นสุดขั้วหอมนาน สิบสอง ชั่วโมง
และใหม่แป้งเย็น Protex เจ จู Floral Fresh
กล้าร้อนได้เต็มที่ ลองเลย
เราขอแนะนำดินดี ต้นดี เป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืช ใช้ได้กับพืชผักไม้ผลและพืชไร่ โปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อดินดี ต้นดี ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรมาที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม
คุณอยากส่งโค้กให้ใคร มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl, you can take all.
จะส่งชื่อแบบจึ้งๆ หรือจะชื่อแบบจิ้นๆจะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวียซูเปอร์ซีพลัสสูตรใหม่ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์ซีพลัส Nivea is for skin
ที่หนึ่งของเกมโคเว่ เลย โฮ เว่
ครีโมครีโม ช็อกโกครัชลาวา ไอศครีมเข้มข้นช็อกเต็มคำไหลลงทะลักลาวาลาวา crispy ball กัดเข้าไป โอ้โหช็อกสี่ชั้น
ครีโมช็อกโกครัชลาวา อร่อยเต็มอารมณ์
ปัญญา ห้า ดาว ซื้อประกันรถ สองบวกที่เงินชัยโย คุ้มครองนาน สอง ปี ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบสี่ เดือน ช่วงเมนูใหม่